สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ คนเป็นแม่ทนไม่ไหว ขอกำลังใจชาวเน็ตให้ลูกชาย หลังขายข้าวทั้งวันได้แค่กล่องเดียว ความน่ารักของคุณแม่ โพสต์ขอกำลังใจจากชาวเน็ตให้ลูกชายที่ขายข้าวกล่องหน้าบ้านของตัวเอง ทั้งวันได้เพียงแค่กล่องเดียว หลังจากที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับ ได้โพสต์เผยแพร่ภาพเหตุการณ์ที่ลูกชายกำลังนั่งขายข้าวกล่องอยู่หน้าบ้านของตนเอง แต่ทว่าขายทั้งวัน น้องขายได้แค่กล่องเดียว คุณแม่ของเด็กหนุ่มรายนี้นะครับ ได้ระบุข้อความว่า ขอกำลังใจให้ลูกชายหน่อยค่ะ เขาเพิ่งเรียนจบและทำงานได้สักพัก แล้วก็ลาออกจากงานที่ทำครั้งแรก ด้วยเงินเดือน 10,000 บาทถ้วน กับวุฒิปวสคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จริงๆต้องได้ประมาณ 13,000 ตามวุฒิแต่เศรษฐกิจแบบนี้ให้ทำไปก่อนงานหายาก ฝั่งนายจ้างบอกว่าจะขึ้นเงินให้ตามวุฒิแต่เศรษฐกิจแบบนี้ส่งออกก็ลำบาก ค่าครองชีพก็แพง ค่าไปกลับก็เกือบ200 คนเป็นแม่แบบเราได้แต่มองเงียบๆ จนมาถึงจุดที่เขาเหนื่อยแบบไม่ฝืนสู้ต่อได้ คนเป็นแม่อย่างเราได้แต่ให้กำลังใจ ลองดู ทนอีกนิด ปรับเปลี่ยนโน่นนี่นั่น จนที่สุดไม่ไหวแล้ว เห็นเขากลับมาไม่พูดไม่จา เก็บตัวเงียบจริงๆ เลยถามเขาว่า ออกมาขายข้าวไข่เจียวไหม เด็กๆมาโรงเรียน ขายหน้าบ้าน ขายแบบง่ายๆ แค่กล่องละ 20 บาทก็พอ เขาก็โอเค เมื่อวานไปเดินตลาด ซื้อของเตรียมทุกอย่าง พร้อมขาย แต่วันนี้ฝนดันตกแบบไม่ลืมหูลืมตา ก็ฝนจะซา คนก็ซาตาม เช้าวันนี้ ขายได้แค่อย่างละกล่องเอง ตกบ่าย โรงเรียนเลิก กะจะขายอีกรอบ ขอกำลังใจให้ลูกชาย ทุกวันนี้ลูกทำข้าวไข่เจียว ข้าวมันไก่ต้ม ข้าวมันไก่ทอดขาย แฮชแท็ก นกเพิ่งหัดบินหน่อยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Facebook แม่เต็มใจ ลูกแม่ใหญ่บัว หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ